เราก็จะเข้าไปที่หน้าเดิมนะคะแล้วก็กดมาที่ลิงก์นะคะมาที่ลิงก์ของระบบระบบสารบัญนะคะ ในส่วนของระบบสารบัญเนี่ยสิทธิ์ค่อนข้างค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราใช้งานทุกคนเนาะในในองค์กรของเรานะคะ อ่าโอเค นะคะ หลักๆนะคะเราก็จะมีในส่วนของผู้ดูแลระบบเนาะมีส่วนของผู้ดูแลระบบนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ เจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่สารบัญสารบัญกลางนะคะแล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ เป็นสารบัญกองสารบัญกองเนาะแล้วก็จะมี ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะคะที่ไม่ได้เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับสารบัญเนาะแล้วก็จะเป็นสิทธิ์นะคะในส่วนของระดับระดับ ผู้บริหารเนาะหรือหัวหน้างานเนี่ยค่ะเช่นหัวหน้างานหัวหน้ากองนะคะผอ.ผู้อำนวยการกองอ่า อะไรกัน รองปลัดปลัดเทศบาลเนี่ยค่ะแล้วก็ สิทธิ์ของนายกเทศบาลเนี่ยนะคะอันนี้คือสิทธิ์ที่มีอยู่เนาะก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะอ่า ในส่วนของสารบัญเนาะเราก็จะมา ดำเนินการนะคะในส่วนของการ รับส่งหนังสือนะคะการรับส่งหนังสือเนาะอ่ะคราวนี้การการรับนะคะก็จะมีสองแบบเนาะมีการรับ มีการรับ หนังสือจากภายนอกนะคะแล้วก็การรับหนังสือที่เป็นหนังสือภายในด้วยกันเนาะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการส่งหนังสือใช่ไหมคะก็คือ จะส่งออกไปข้างนอกกับหนังสือที่เราจะส่งจากกองเราไปหาอีกกองหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นหนังสือเหมือนส่งภายในนะคะก็จะมีทั้งส่งภายในแล้วก็ภายนอกเนาะอ่านะคะ อ่าโอเคค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราจะเข้ามาเข้ามาในส่วนของ ผู้ดูแลระบบนะคะสิทธิผู้ดูแลระบบก่อนเนาะ อ่าปึ๊บ อันดับแรกเราก็จะมาจัดการก่อนนะคะเราจะมาจัดการสิทธิผู้ใช้งานก่อน นะคะแล้วก็มาจัดการข้อมูลพื้นฐานก่อนซึ่ง ข้อมูลพื้นฐานตัวนี้กับสิทธิผู้ใช้งานตัวนี้นะคะแอดมินจะเป็นคนดูแลนะคะ แต่ username password นะคะของผู้ดูแลระบบหรือแอดมินนะคะอ่าอ่ะโอเคนะคะเราก็จะเข้ามาในส่วนของผู้ดูแลระบบละนะคะจากนั้นเนาะผู้ดูแลระบบนะคะเราก็จะ ดูแลเรื่องของข้อมูลพื้นฐานนะคะข้อมูลพื้นฐานในที่นี้ก็เช่นประเภทบุคลากรเนาะหรือข้อมูลกองงานมีกองอะไรบ้างเนี่ยค่ะก็คือจะต้องทำการเพิ่มกองนะคะในหน่วยงานของเราให้ครบเนาะมีประเภทหนังสือหนังสือเนี่ยมีแบบไหนบ้างเช่นหนังสือประชาสัมพันธ์หนังสือสั่งการหนังสือประทับตาหนังสือภายนอกภายในเนี่ยค่ะ ชั้นความลับ ชั้นความเร็ว ตรงนี้เราเอาไว้ทำอะไรเนาะเราเอาไว้ทำเวลาแบบเวลาที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเข้าไป ดำเนินการเกี่ยวกับหนังสืออะค่ะมันจะต้องมีมีข้อมูลพื้นฐานตรงนี้เป็นช้อยให้เราเลือกเนาะเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนะคะเราไม่ต้องไปพิมพ์ไปเลือกว่าเนี่ยเป็นหนังสือเป็นชั้นไหนเป็นชั้นความเร็วเป็นเป็นชั้นด่วนเป็นชั้นด่วนที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่สมมติเนาะเรารับหนังสือเข้าหรือจะเป็นหนังสือออกเนี่ยค่ะเราก็จะต้องไปเลือกข้อมูลพวกนี้นะคะกำหนดว่าหนังสือปกติไหมหรือด่วนแบบไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการกำหนดในส่วน ข้อมูลพื้นฐานเนาะที่จะต้องนำไปใช้นะคะที่จะได้นำไปใช้ อ่าโอเคนะคะก็ เหมือนเดิมนะคะถ้าจะเพิ่มแล้วก็คลิกที่เพิ่มเนาะแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลลงไปเนาะจากนั้นเราก็บันทึกนะคะถ้าเราจะแก้เนาะเราก็คลิกที่ปุ่มแก้แล้วก็แก้แล้วก็แก้ไขเหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็คลิกบันทึกนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะไปจัดการผู้ใช้งานบ้างอ่านะคะจัดการผู้ใช้งานบ้างปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวอย่างนะคะ ผู้ใช้งานถ้าเกิดว่าต้องการเพิ่มผู้ใช้งานก็คลิกเพิ่มผู้ใช้งานค่ะแล้วก็กรอกรายละเอียดของผู้ใช้งานลงไปเนาะชื่อนามสกุลรหัสตำแหน่งอ่านะคะเบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประชาชนที่เป็นสีแดงคือคือบังคับ บังคับให้กรอกนะคะบังคับให้กรอกคือถ้าไม่กรอกจะบันทึกไม่ได้อย่างนี้เนาะถ้าเป็นสีเขียวคืออ่าไม่บังคับให้กรอกนะคะจะกรอกก็ได้หรือไม่กรอกก็ได้ระบบสามารถที่จะบันทึกได้อยู่นะคะอ่า อ่านี่ก็ยกตัวอย่างนะคะแล้วก็เวลาที่เราจัดการผู้ใช้งานนะคะซึ่งในส่วนของผู้ใช้งานในที่นี้ก็จะรวมในส่วนของผู้บริหารด้วยนะคะผู้ใช้งานทั่วไปด้วยนะคะในสิทธิ์ของทุกสิทธิ์นะคะที่อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีการเก็บภาพลายมือชื่อเนาะเพราะว่าเวลาที่ เราสร้างหนังสือนะคะหรือเวลาเรากระทำการอาจจะต้องมีการ ลงลงลายมือชื่อเนี่ยค่ะนะคะเราก็จะดึงภาพลายมือชื่อตรงนี้ไปใช้งานนะคะซึ่งเวลาที่เราจัดการผู้ใช้งานเนี่ยเราก็จะต้องมาจัดการข้อมูลภาพลายมือชื่อลงไปก่อนนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาเข้าในสิทธิ์ของเขาแล้วเวลาที่เขาจำเป็นจะต้องลงลายมือชื่อเนี่ยลายมือชื่อเนี่ยมันจะได้ลงได้นะคะเพราะมันจะถูกดึงจากระบบไปเลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนาะ นะคะเราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ค่ะก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นในวิรายการแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะก็จะเป็น ชื่อนามสกุลนะคะ อันนี้อาจจะชื่อยาวหน่อยเนาะเป็นข้อมูลทดสอบนะคะเพราะว่าเวลาเราทดสอบบางทีสิทธิ์เยอะเราจะจำตำแหน่งไม่ได้เลยแล้วก็แบบว่าอ่าขอนะคะจะติดตำแหน่งไว้นิดนึงแต่ว่าเวลาที่เราไปใช้งานจริงเนาะเราก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ตรงนี้นะคะแล้วก็พิมพ์แค่ชื่อนามสกุลได้เลยเนาะแต่ในเคสตัวอย่างนะคะขอขอเป็น ข้อมูลตัวอย่างก่อนจะได้ดูได้ง่ายจำได้ง่ายนะคะอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้ใช้งานนะคะเวลาที่เขาเข้ามาใช้งานระบบเนี่ยค่ะเขาก็จะใช้ username ตรงนี้นะคะ นะคะแล้วก็ เป็นข้อมูลอื่นๆนะคะรวมไปถึงภาพลายมือชื่อที่จะต้อง บันทึกลงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเราเพิ่มเนาะ แก้ไขเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ข้อมูลเดิมนะคะถูกดึงขึ้นมาแล้วก็สมมติว่าเราเราเปลี่ยนลายเซ็นนะคะแล้วก็เราต้องแจ้งแจ้งผู้ดูแลระบบนะให้เป็นคนให้เป็นคนดูแลให้นะคะให้เป็นคนแก้ไขข้อมูลให้เนาะแก้ไขเองไม่ได้นะคะ เราก็จะแจ้งผู้ดูแลระบบเข้ามาทำการเปลี่ยนเปลี่ยนไฟล์ ที่เป็นลายมือชื่อให้กับเราเนาะสมมุติว่าเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะออกมาข้างนอกเหมือนเดิมเนาะต้องการลบได้ไหมก็ลบได้เหมือนเดิมนะคะก็ก่อนจะลบก็ นิดนึงเนาะ นะคะเช็คนิดนึงว่าอ่าโอเคนะคะคุณจะลบจริงไหมอย่างเงี้ยเนาะอ่าก็จะประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลตัวอย่างอ่าที่ได้ลงมานะคะอันนี้เป็นสิทธิ์ทุกสิทธิ์ที่เราจะได้ใช้งานในการ ทดลองใช้ในวันนี้นะคะอ่า โอเคนะคะ ถัดไปนะคะ หมดจากหน้าที่ของผู้ดูแลระบบแล้วเนาะเราก็จะ ออกจากระบบค่ะ เราจะไปเริ่มที่ การดำเนินการกับการรับส่งหนังสือนะคะ ออกมาก่อนนะคะคราวนี้เราจะ ดำเนินการเกี่ยวกับหนังสือเนาะ โอเคนะคะเราต้อง อันดับแรกเลยเนาะสมมุติว่าเราจะทำงานเกี่ยวกับ การรับหนังสือนะคะเป็นรับหนังสือรับหนังสือจากภายนอกเนาะเริ่มต้นจากรับหนังสือภายนอกก่อนแล้วกันนะคะ เราก็จะมาดูว่าสิทธิ์สิทธิ์ที่สิทธิ์ที่ทำการรับหนังสือคือใครเนาะแน่นอนว่าต้องเป็นสิทธิ์ของสารบัญกลางใช่ไหมคะสารบัญกลางต้องได้รับสิทธิ์ในการลงรับหนังสือได้อ่าเราก็จะเข้ามาในสิทธิ์ของสารบัญกลางนะนะ สิทธิ์ของสารบัญกลางค่ะเข้ามาในสิทธิ์ของสารบัญกลางนะคะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป ปึ๊บอ่านะคะ สิทธิ์นี้นะคะมันจะถูกแยกตั้งแต่การจัดการผู้ใช้แล้วนะว่าใครเข้าไปในสิทธิ์ไหนก็จะเจอเมนูแบบไหนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเรามาดูตัวอย่างการลงรับ ลงรับหนังสือภายนอก อ่า เราก็จะไปที่เมนูหนังสือภายนอกนะคะก็คือรับหนังสือภายนอกเนาะอ่านะคะพอรับหนังสือภายนอกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเห็นรายการเดิมที่เราเคยรับไว้แล้วค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายการเดิมเนาะที่เราเคยรับไว้นะคะก็จะมีมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆของหนังสือนะคะแล้วก็จะบอกว่าในหนังสือนี้เป็นหนังสือภายนอกนะอ่าสถานะก็คือหนังสือเนี้ยกำลังอยู่ในระหว่างการทำอะไรอยู่เนาะอ่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะคะเหมือนกับว่ารับไปแล้วแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดกระบวนการประมาณนั้นนะคะแล้วก็ อ่าตอนนี้สถานะเอกสารมันไปถึงไหนล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะแบบว่าเอาไว้ติดตามอะค่ะว่าเนี่ยตอนนี้สถานะนะ เส้นทางนะนะคะตอนนี้อยู่ที่ถูกส่งไปที่ไหนแล้วตอนนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นส่งจากสารบัญกลางนะคะตอนนี้ถูกส่งไปยังสารบัญกองเนาะตอนนี้หนังสือออกจากสารบัญกลางไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะหนังสือจะอยู่ที่สารบัญกองนะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสถานะเนาะ ส่วนเอกสารนะคะในส่วนของเอกสารตรงนี้ ยุบเมนูตรงนี้นิดนึงนะคะอ่า ในส่วนของอ่าคอลัมน์เอกสารตรงนี้นะคะมันก็จะมีสถานะเนาะอ่าเป็นเอกสารต้นฉบับเนี่ยค่ะเวลาที่เราลงรับเนี่ยค่ะ อ่าเวลาที่เรารับเนาะรับเข้าระบบเอกสารที่มาจากภายนอกเราต้องทำการสแกนใช่ไหมคะเราก็จะสแกนพอเราสแกนเสร็จเราก็จะเอาไฟล์สแกนนั้นนะคะแนบเข้าไปในระบบเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราแนบแล้วนะคะไฟล์มันก็จะมันก็จะถูกแสดงขึ้นมานะคะให้เราเห็นว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเป็นไฟล์ตัวอย่างนะคะอ่า นะคะตัวนี้ก็จะถูกอ่าก็จะมี อ่าด้านบนเนาะเราก็จะเป็นการลงรับลงรับแล้วนะสารบัญกลางลงรับนะคะเลขที่เลขที่รับเท่าไหร่เนาะแล้วก็ ลงวันที่อะไรนะคะแล้วก็วันเวลาที่รับอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่ถูกส่งมานะคะก็แนบเข้าไปในระบบนะคะ เมื่อลงรับแล้วก็จะมีการสแตมป์การลงรับตรงนี้เนาะให้เราได้ทราบนะคะ ขอปิดตรงนี้ไปนะคะ ถัดไปนะคะถัดไป นอกเหนือจากเอกสารต้นฉบับนะคะ เรามาดูด้านล่างก่อนนะคะ เวลาที่ที่เราที่เราลงรับเนาะ เป็นตัวนี้แล้วกันค่ะอ่ะตัวนี้จะได้ดูง่ายอ่าลำดับที่หนึ่งค่ะดูลำดับที่หนึ่งเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะเรามีเอกสารต้นฉบับแล้วเนาะสมมุติว่าตรงนี้เป็นรายการที่เราลงรับนะคะเราลงรับ ค่ะ เราแก้ไขได้ไหมก็แก้แก้ไขได้นะอ่ะ ข้ามไปหนึ่งขั้นเนาะมันจะมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแน่นอนว่าเราต้องลงรับก่อนเนาะอ่าขอย้อนกลับไปหนึ่งขั้นนะคะ อ่ะสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วมีหนังสือเข้ามาเราจะลงรับเนาะแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้ละค่ะ เข้ามาที่หน้าลงรับหนังสือเนาะแล้วสมมติว่าเป็นหนังสือภายนอกแล้วก็มาที่หนังสือภายนอกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่ปุ่มสีเขียวๆนะคะที่อยู่ด้าน ที่อยู่ด้าน ขวามือนะคะ แล้วก็ กดปุ่มลงรับ กดปุ่มลงรับนะคะ แล้วเราก็ ลงรายละเอียดการลงรับหนังสือ ลงรายละเอียดนะคะการลงรับหนังสือภายนอกลงรับหนังสือภายนอกนะคะ แล้วก็ลงรายละเอียดเช่น ตัวนี้เป็นหนังสืออะไรหนังสือภายนอกนะคะ เลขที่หนังสืออะไรแล้วก็ลงเลขที่นะคะอันนี้เป็นเลขที่สมมุติเนาะที่เราสมมุติขึ้นมาให้ดูนะคะในกระบวนการตัวอย่างนี้นะคะ หนังสือลงวันที่เท่าไหร่เนาะเวลากรอกตรงนี้คอมเมนต์ของเรานะคะเราก็จะให้ไว้นิดนึงว่าเนี่ยเวลากรอกช่องแบบนี้นะถ้ามีคอมเมนต์นะคะก็ให้พิมพ์ตามรูปแบบนี้นิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะอ่านะคะ ก็ สมมติว่า สิบห้านาฬิกาอะไรเนี่ยนะคะก็บอกว่าให้เป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วก็จะพิมพ์ประมาณนี้ค่ะ หนังสือนี้นะคะเข้ามาเป็นหนังสือที่ รับไหมนะคะถ้าไม่รับเป็นปกติเราก็เลือกปกตินะคะ ด่วนไหมนะคะก็เลือกชั้นชั้นความเร็วเนาะ มาจากหน่วยงานไหนนะคะมาจากหน่วยงานไหนแล้วก็กรอก พิมพ์ชื่อหน่วยงานนะคะ แล้วก็มาถึงใครอ่านะคะมาถึงมาถึงมาถึงหน่วยงานไหนอ่า ในที่นี้ตัวอย่างก็จะเป็นสมมติว่านะคะเป็นหนังสือจากภายนอกเข้ามาหาสำนักงานปลัดนะคะ ขอยกเป็นเคสสำนักงานปลัดนะคะ อ่าก็จะเข้ามาถึงสำนักงานปลัดเนาะอ่าเราก็เลือกที่สำนักงานปลัดนะคะจากนั้นถ้ามีส่วนมีส่วนราชการแล้วก็กรอกส่วนราชการแล้วก็ เรียนเรียนใครเนาะสมมติว่าเรียนท่าน นายกเราก็เลือกนะคะหรือนะคะเราสามารถที่จะ เลือกได้นะว่าเราจะเรียนใคร นะคะแล้วก็พิมพ์ลงพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะว่าเราจะเรียนใครนะคะ จากนั้นเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเข้ามานะคะเรื่องอะไรแล้วก็ พิมพ์เรื่องนะคะเข้าไปเนาะ เอกสาร นะคะเอกสารตรงนี้คือเอกสารที่ ที่ได้ ให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้อะค่ะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมีหนังสือเข้ามาใช่ไหมคะบางทีเขาอาจจะมีมีทั้งหนังสือแล้วก็มีทั้งเอกสารอื่นๆที่แนบมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราก็จะเอาทั้งต้นฉบับทั้งหมดนั่นแหละเนาะที่ทำการสแกนแล้วเราก็จะนำเข้าระบบโดยการสแกนแล้วก็แนบไฟล์นะคะ แล้วก็เข้ามาแนบไฟล์เนาะก็ browse นะคะแล้วก็เลือก เลือก แนบไฟล์เนาะเราก็เลือกแนบไฟล์ ค่ะ หลังจากที่เราแนบไฟล์แล้วเนาะถ้ามีเอกสารอ้างถึงเนาะอันนี้ก็ มีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะถ้ามีเนาะก็ ก็อ้างถึงแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไม่ต้องคีย์ข้อมูลตรงนี้นะคะะเพราะเราไม่ได้บังคับตรงนี้เนาะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะพอเราลงรายละเอียดข้อมูลครบแล้วในการลงรับเนาะเราก็กดบันทึก